ตอนนี้กำลังลงสีนะคะ เป็นแดงอมส้มนะคะ วันนี้พี่ลูกค้ามา เพิ่มเติมสีนะคะ เพราะว่าพี่ลูกค้านี่เคยสักไปหลายสีแล้วค่ะ หลายครั้งแล้ว วันนี้มาเปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้ม คือช่างเจี๊ยบว่าจะทำให้ปากเข้มขึ้นกว่า ครั้งก่อนๆที่เคยสักมานะคะ พี่ลูกค้าก็นอนชิลมากๆเลยนะคะ ดู <laughs>
มัน <laughs> มันอารมณ์
แล้วก็ดูสีแบบ ด้วยผิวด้วยค่ะ ผิวหน้าของพี่ลูกค้าขาวนะคะ แล้วก็พอได้สีปากสีนี้แบบคือหน้าดูสว่าง ผิวหน้าสว่าง แล้วก็ ดูปากเล็กมากๆค่ะ อันนี้คือบวมนะคะเนี่ย บวมแล้วได้แค่นี้ เป็นคนที่บวมแล้วดูปากสวยเจี๊ยบว่า เหมาะกับการไปฉีดฟิลเลอร์ปาก <laughs> ขนาดปาก
ไม่ก็
บวมอะค่ะ ยังดูแบบเนี่ยค่ะ ช่างเจี๊ยบเช็ดให้ดูนะคะ อันนี้พี่เขาปากบวมนะคะเนี่ย บวมแล้วดูเอิบอิ่มสวยแบบ ทำให้รอยสักดูสวยมากๆ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เพราะว่าปกติทั่วไปบางคนคือเวลาช่างเจี๊ยบสักไปเขาจะบวมใช่ไหมคะ มันจะดูแบบว่าไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย คือของพี่ลูกค้าคือแบบ สวยมากค่ะเนี่ยแบบ อันนี้คือสีสักนะคะ เห็นชัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีแดงอมส้มค่ะ สีแดงอมส้มสีเดียวเลยค่ะอันนี้ เพราะว่าปากของพี่ลูกค้าจะไม่ได้มีความเข้มนะคะ สามารถใช้โทนสีเดียวสักแล้วติดแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคนปากเข้มจะไม่ได้สีเดียวแบบนี้นะคะ จะทำหลายรายการกว่าจะยากกว่านี้ อันนี้คือแบบออกมาสีเดียวเนียนสวยมากๆเลย โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
เช่นกันค่ะ
ยิ้มนิดนึงค่ะ
ยัง control ไม่ได้
<laughs> โอเคค่ะ